ใช้วิตามินซีแล้วหน้าคล้ำขึ้น มันเกิดจากอะไรนะ มีน้องถามกันมาเยอะเลยนะคะ ว่าก็ใช้วิตามินซีตามคำแนะนำของคุณหมอทุกเช้าเลยอะแต่ทำไมยิ่งใช้หน้าก็ยิ่งดำไม่เห็นจะขาวเหมือนคุณหมอบอกเลยเป้ยังยืนยันเหมือนเดิมนะคะว่าตามการศึกษาเรื่องวิตามินซีนะ มันสามารถช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ และในทุกๆเช้าของทุกๆวัน คุณหมอผิวหนังทุกคนแนะนำให้เราทาวิตามินซีในตอนเช้าค่ะ
Down. Vitamin C is an antioxidant that boosts collagen and fights hyperpigmentation, but the active form is not very stable and has trouble penetrating the
แต่รู้กันหรือเปล่านะว่าวิตามินซีมีหลายฟอร์มมากๆเลย แล้วฟอร์มส่วนใหญ่ที่มีการศึกษาเยอะๆเลยนะ แล้วเขาก็มักจะเอามาทำเป็นเซรั่มเป็นเครื่องสำอางที่เราใช้กัน ก็คือ L-ascorbic acid ค่ะ ซึ่งฟอร์มนี้นะจะออกฤทธิ์ได้ก็ต่อเมื่ออยู่ในสภาวะที่เป็นกรดค่ะ แล้วตัวมันเองก็เป็นกรดที่ค่อนข้างแรงเลยนะ pH ต่ำมากๆเลยล่ะ แล้ววิตามินซีฟอร์มนี้นะก็สลายง่ายมากๆ